สวัสดีค่ะ สวัสดี หนึ่ง ธันวาคม เป็นเดือนที่ใครหลายๆคนรอคอย วันที่หนึ่ง เดือน สิบสอง ธันวาคม ผ่านมาแล้ว สิบเอ็ด เดือน มีเรื่องราวมากมายให้เราได้เรียนรู้และเข้าใจ วันนี้คือการเริ่มต้นที่จะต้องโฟกัสในสิ่งที่คุณต้องการ ผ่านมาหลายเดือน และเดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายที่เราจะต้องปักหมุดสิ่งที่คุณปรารถนาและสิ่งที่คุณต้องการจริงๆนะคะ วันนี้เริ่มต้นเช้าๆวันจันทร์เริ่มต้นเดือนใหม่ ด้วยวันที่หนึ่ง หนึ่งหัวใจ หนึ่งความรู้สึกดี และหนึ่งสิ่งที่คุณมีสิ่งดีๆติดตัวเสมอมา เริ่มต้นด้วยคำอวยพรจากหลวงพ่อสมปรารถนา โยโทโสสิทธัตโถพุทโธอุปโนนาโถทีปังกโรหิตะสุขาวโหจะโรกานัง ตัสสาหังกายเยนะวาจายะเตจะสาอภิวาเทมิสัสสานุภาเวนะเมสัพพพยาสัทธาสุทธี หลวงพ่อสมปรารถนาได้อุบัติขึ้นแล้วบนโลกทรงสร้างแสงสว่างประโยชน์สุขแก่มวลมนุษย์ทั้งหลาย ข้าพเจ้าขออภิวาทต่อองค์หลวงพ่อสมปรารถนาด้วยกายวาจาใจ ด้วยอานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อสมปรารถนา ขอช่วยปกปักรักษาทุกๆท่านที่เข้ามาฟังคลิปในวันนี้ ให้ท่านรอดพ้นจากพยันอันตรายทั้งหลายทั้งปวง และขอให้ท่านและครอบครัวสมปรารถนาทุกเมื่อทุกการนะคะ เช้าเช้าเริ่มต้นด้วยพลังบวก บวกกับหัวใจที่ดี บวกกับความรู้สึกที่ดีของคุณ วันนี้ให้ข้อความนำทาง และนำทางสิ่งดีๆ ให้คุณรู้ว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดี เมื่อเราได้ตื่นขึ้นมาพร้อมกับแสงแดดยามเช้าเช้า ข้อความในวันนี้ถ้าคุณมีความทุกข์เกิดขึ้นในตอนนี้แสดงว่าคุณมาผิดทาง เวลานี้ไม่ใช่เวลาที่เราจะต้องทุกข์ แต่เป็นเวลาที่เราจะรู้ว่าเราทุกข์ และความทุกข์ที่ผ่านมา เราได้เรียนรู้สิ่งใดและกำลังจะนำพาให้เราไปพบเจอสิ่งใดในวันนี้ เรื่องราวดีๆ นับจากนี้ไป คุณจะไม่เจ็บหัวใจอีกต่อไปนะคะ คุณจะไม่เจ็บหัวใจอีกต่อไป คุณไม่ได้อยู่เพียงลำพังคนเดียว ให้รู้ไว้ว่ายังมีพลังงานที่ดีๆ คอยช่วยเหลือคุณอยู่เสมอนะคะ คุณไม่ได้โดดเดี่ยว คุณไม่ได้เดียวดาย คุณมีสิ่งดีๆ รายล้อมอยู่รอบๆตัวคุณเสมอ เริ่มต้นชีวิตใหม่ หนึ่ง ธันวาคม สิ่งที่ผ่านมาเหมือนความฝัน และอนาคตเป็นดังจินตนาการ สิ่งที่เราจะสามารถทำได้และควบคุมและให้มันเป็นไปดังใจปรารถนา นั่นคือวันนี้วินาทีนี้กับหัวใจและรอยยิ้มกำลังใจที่ดีของคุณนะคะ เริ่มต้นใหม่ที่ผ่านมาแล้ว เรา ให้มันจบไปแล้วเมื่อวาน เริ่มต้นชีวิตใหม่ในเดือนธันวาคม สิ่งดีๆนะคะที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ และนับจากนี้ไปคุณจะไม่เจ็บหัวใจอีกต่อไป โฟกัสและปักหมุดที่ความเบาสบายใจและการได้เป็นตัวเอง นี่คือข้อความนำทางวันนี้ The Fool หลุดพ้นแล้ว หลุดจากความทุกข์ความ เศร้า นับจากนี้ไปคุณจะไม่เจ็บหัวใจอีกต่อไปนะคะ ด้วยไพ่ทารอตสำรับนี้ ฟังสบายสบายผ่อนคลาย ให้รู้ว่าคุณคู่ควรกับความสุข คุณคู่ควรกับ ความหวังที่สดใหม่ในทุกๆเช้านะคะ ทุกๆเช้าที่เราได้ตื่นมา เราจะขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีอยู่ในเวลานี้คือเวลาที่ใช่และเวลาที่เหมาะสมที่สุด ที่เราจะรู้ว่า เราคู่ควรกับความโชคดี และเราไม่จำเป็นต้องเจ็บหัวใจอีกต่อไปนะคะ ข้อความนำทาง วันนี้ Nine of Cups คุณจะไม่ต้องเจ็บอีกต่อไป เพราะว่าจะมีคนมามอบความรัก มอบความจริงใจ มอบความรู้สึกที่ดีให้คุณ อัศวินขี่ม้าขาวผู้ที่เพียบพร้อมไปด้วยความรักความอบอุ่น และความเข้าใจในตัวคุณ คุณไม่ต้องเจ็บอีกต่อไปแล้วนะคะ คุณเป็นที่รักและคุณจะได้ รับ สิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกยิ้มได้ขอบคุณอบอุ่นในหัวใจ หนึ่งธันวาคมเริ่มต้น คุณถูกรักและใจของคุณจะเต็มไปด้วยพลังงานของความ อบอุ่นในใจนะคะ คุณจะเต็มไปด้วยความอบอุ่น Ace of Pentacles อาจจะมีใครสักคนมาขอคุณแต่งงาน และขอให้รู้ว่าสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณ โชคลาภ ความสุข และ สิ่งที่คุณไม่ได้ร้องขอ แต่คุณคู่ควรกำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ คุณจะมีสุขภาพที่แข็งแรง คุณจะมีหัวใจที่มั่นคง และคุณจะเต็มไปด้วยพลังงานของความสุขและความโชคดีในชีวิตสิ่งดีๆ โชคลาภเงินทอง จะถูกส่งมาให้คุณ เมื่อคุณเป็นพลังงานที่พร้อม และเมื่อคุณรู้ว่าคุณไม่จำเป็นต้อง เศร้าหรือว่าไม่จำเป็นต้องทุกข์ต่อสิ่งใดคุณคู่ควรกับความโชคดีอยู่เสมอนะคะ ความโชคดีกำลังใจดีๆ สิ่งต่างๆจะเข้ามาในชีวิตของคุณ เมื่อคุณพอแล้วกับความเจ็บพอแล้วกับความไม่จริงใจและหันกลับมาจริงใจต่อความรู้สึกที่ดีของตัวเองนะคะ เริ่มต้นชีวิตใหม่ Justice ทุกสิ่งยุติธรรมกับคุณเสมอ สิ่งไหนที่คุณทำไว้ สิ่งไหนที่เป็นของของคุณ สิ่งนั้นจะเข้ามาในชีวิตของคุณ จงเชื่อมั่นในความยุติธรรม ความรักยุติธรรมเสมอ กฎของการกระทำยุติธรรมกับทุกๆคน ไม่มีใครผิด ไม่มีใครถูก มีแต่ว่าเราพอใจกับสิ่งที่เรามีแค่ไหนกัน นี่คือพลังงานในวันนี้ ความยุติธรรม คุณจะไม่ตัดสินผู้ใด เพราะคุณรู้ว่าทุกคนมีเส้นทางที่จะก้าวผ่านเรื่องราว และเรากำลังจะก้าวข้ามไปสู่สิ่งที่ดีกว่าเดิมนะคะ คุณจะไม่ต้องเจ็บหัวใจอีกต่อไป The Sun แทนความสว่างไสวแทนโอกาสใหม่ๆ แทนความสำเร็จ The Sun ย้ำเตือนพลังงานว่าสิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณรู้สึก สิ่งที่คุณปรารถนา ทุกสิ่งทุกอย่างจะสว่างไสวเต็มไปด้วยความเชื่อมั่น คุณจะสุขสมสดใส มีสุขภาพร่างกายที่ดี คุณจะได้รับข่าวดีๆ และโอกาสใหม่ๆ ขอให้เชื่อมั่นว่าฟ้าวันใหม่ ฟ้าเปิดทางต้อนรับ และมอบโอกาสที่ดีให้กับคุณ เริ่มต้นใหม่กับความสดใส โอกาสที่ดีๆ จะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ รอรับผลของการกระทำทุกสิ่งทุกอย่าง มีช่วงเวลาที่เหมาะสม ถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้รู้สึกว่าคุณคู่ควร Six of Pentacles ใช่ค่ะ สิ่งที่คุณได้ทำไว้ คุณงามความดีทั้งหลาย จะย้อนกลับมาหาคุณ คุณจะเป็นทั้งผู้ที่ให้และเป็นผู้ที่ได้รับ หากคุณยังคงติดปัญหาในเรื่องใด คุณจะได้รับการอุปถัมภ์ และจะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยคุณ หากคุณอยู่ในฐานะที่ร่ำรวยมั่งคั่ง คุณจะกลายเป็นผู้ให้ที่ใจดีและอบอุ่น และคุณจะมีสุขภาพที่ดี หัวใจของคุณเต็มไปด้วยพลังงานของความรักความเมตตา และความเข้าอกเข้าใจและเห็นใจในทุกสรรพสิ่ง เศรษฐีผู้ใจบุญคือพลังงานของคุณในวันนี้นะคะ หัวใจของคุณเต็มไปด้วยความรักความเมตตา และหากคุณเดือดร้อนความยุติธรรม อยู่เคียงข้างคุณเสมอจะมีคนยื่นมือให้ความช่วยเหลือคุณนะคะ อย่าได้เกรงกลัวทุกสิ่งทุกอย่างมีทางออกและทุกสิ่งทุกอย่างมีเวลาที่ใช่และเหมาะสมเสมอ Justice ทุกสิ่งทุกอย่างยุติธรรมกับคุณเสมอ เชื่อมั่นในพลังงานของคุณนะคะ Judgment ได้เวลาประกาศผลคุณงามความดี ชีวิตใหม่ได้ฟื้นคืนกลับมาให้คุณได้รู้ว่าช่วงเวลาที่ยากลำบากได้ผ่านพ้นไปแล้วชีวิตของคุณฟ้าใหม่ หัวใจใหม่ รอยยิ้มกำลังใจที่ดี ยินดีต้อนรับเดือนธันวาพลังงานใหม่นี้ คุณหลุดพ้นแล้วหัวใจของคุณจะไม่เจ็บอีกต่อไปนะคะทำสิ่งใดได้สิ่งนั้นขอให้เชื่อมั่นในสิ่งที่คุณคิดในสิ่งที่คุณรู้สึก และเชื่อมั่นว่าทำดีต้องได้ดีเสมอ ดีต่อตัวเอง ดีต่อหัวใจของคุณให้มากๆ และสิ่งดีๆจะเข้ามาในชีวิตของคุณ ให้คุณได้ชื่นหัวใจ และขอให้คุณเชื่อมั่นว่า สิ่งที่คุณกำลังจะก้าวต่อไป ขอให้คุณโฟกัส และปักหมุดในสิ่งที่คุณต้องการและปรารถนาจริงๆ สิ่งนั้นจะเกิดขึ้นกับคุณ เมื่อคุณรู้ว่าคุณคู่ควร และคุณคือพลังงานของ The Sun เริ่มต้นชีวิตใหม่ หนึ่ง ธันวาคม สิ่งดีๆ และสิ่งต่างๆ จะทำให้คุณโชคดี คุณจะรู้ว่าคุณเป็นคนที่โชคดีที่สุด และนับจากนี้ไปชีวิตของคุณจะเต็มไปด้วยความสุขความสดใส และกำลังใจที่ดี สุขสมหวังสมดังใจปรารถนา มั่งคั่งร่ำรวยสมดังใจปรารถนาในทุกๆด้านนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เลิฟๆค่ะ โชคดีนะคะ